สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Feel i n งฝึกภาษาอิงด้วย Feeling หัวข้อคำศัพท์ที่ใช้แล้วดูเก่งอิงขึ้นมาทันทีเอพิโซด12แล้วค่ะทุกคน Woo โอเคค่ะคำศัพท์วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนะคะทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะ show show แปลว่าอะไรคะแสดงค่ะโชว w คือปกติเราก็จะใช้ทับศัพท์บางทีก็แบบโชว์โชว์หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะใช้ทับศัพท์ไปเลยแต่ถ้าเกิดแปลเป็นไทยแบบว่าเป็นภาษาเขียนอย่างงี้ก็คงแปลว่าแสดงแสดงให้เห็นประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเราอยากพูดแล้วดูปโปรขึ้นอย่างเงี้ยจะต้องเป็นคําศัพท์อะไรนะวันนี้คําศัพท์ยาวนิดน,นึงนะคะ demonstrate demonstrate ถ้าเกิดว่าคนที่อ่านภาษาอังกฤษอ่านพวกเอ่อพวกรีเสิร์ชอะไรต่างๆก็จะมีคำว่า demonstrate อยู่นะคะซึ่งความหมายมันก็คือ show นั่นแหละค่ะ <laughs> แล้ววันนี้เราจะมาฝึกคำนี้กันค่ะ feel Thai ประโยคตัวอย่างวันนี้นะคะจากกราฟนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงช่องทางที่คนซื้อสินค้า ตัวนี้อะไรประมาณนั้นเนาะเวลาเราพิเศษอย่างเงี้ยเราก็จะโชว์กราฟเสร็จแล้วเราก็จะบอกว่ากราฟนี้แสดงให้เห็นถึงบลาบลาบล,บล,บลาาผลของกราฟนี้ที่ทำให้เราเห็นะนะอ่ะถ้าเราอยาก fill in เราสามารถพูดได้ว่า this graph shows how people buy the products this graph shows how people buy the products this graph shows how people buy the products แต่ถ้าเกิดเราอยากดูโปรขึ้น this graph demonstrates how people buy the products this graph demonstrates how people buy the products ยาวนิดนึงนะคะแต่โปรกว่าเยอะเลยค่ะทุกคนทุกคนพร้อมไหมคะเหมือนเดิมเลยคะ่ะ slow no feeling อ่านช้าๆชัดๆไม่ต้องใส่ feeling นะคะ ทุกคนพร้อมไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ This graph demonstrates how people buy the products. This graph demonstrates how people buy the products. This graph demonstrates how people buy the products เยอะมากค่ะ This graph Demonstrates how people buy the products. This graph, demonstrates how people buy the products. this graph demonstrates how people buy the products. This graph demonstrates how people buy the products. This graph demonstrates how people buy the products. พาร์ทที่สองแล้วคะ่ะทุกคนไหวไหมเอ่ยไหวอยู่แล้วเอิิบส12แล้วเนี่ยทุกคนพร้อมไหมคะ Faster with feeling อ่านเร็วขึ้นและใส่ feeling ไปด้วยค่ะสำคัญสุดเลยทุกคนพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ This graph demonstrates how people buy the products. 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 Yemaka. This graph demonstrates how people buy the products. This graph demonstrates how people buy the products. Gang manka. This graph demonstrates how people buy the products. Yamaka Rukon! Oh, speak with feeling. Pasam loka. Pasam leo. Okay, my Ramka. This graph demonstrates how people buy the products. This graph demonstrates how people buy the products. Yamaka. This graph demonstrates how people buy the products. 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 เยี่ยมมากค่ะเก่งมากค่ะทุกคนทุกคนหือเกิดเปิดหลายรอบก็ได้นะคะไม่ว่ากันโอเคค่ะทุกคนเอพินถัดไปน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละ ถ้าเกิดว่าคลิปต่างๆของฟิอิงเนี่ยนะคะมีประโยชน์รบกวนฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ See you tomorrow bye bye